สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกท่านครับผม เจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโคหินแห่ครับ วันนี้ผมก็มาออกไม้สายป่าเช่นเก่าเช่นเคยครับผม ออกช่วงเย็นๆเนาะ ช่วงนี้เวลาก็น้อย เวลาไม่มากครับผม ก็ได้เล่นตอนบ่ายครับ ตอนเช้าๆก็มีธุระปะปังนิดหน่อยครับ ก็วันนี้ผมก็มากับเจ้าหลิวครับ เจ้าหลิวสายภู หลิวเมืองกาญครับผม ที่ผมได้มาเก็บเกี่ยวมาเรื่อยๆครับ คือวันนี้เอามา เจ้าหลิวมาเช็คดูนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ เพราะว่าเขาก็เพิ่งอยู่ผมได้ 2-3 วันเองนะครับผมทุกท่าน ก็เดินทางมาก็เราก็เปลี่ยนกรงเปลี่ยนอะไรมา ก็นึกว่าเขาจะไม่ขันครับ ก็เอาไปลงดูครับว่าจะขันหรือไม่ขันครับ เจ้าหลิว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม สำหรับคลิปนี้ไปชมมาเลยครับ หมายก็เป็น น่าเป็นป่าครับเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่ติดตามรับชม ไปชมได้เลยครับว่าเจ้าหลิวจะขันหรือเปล่าครับผม